ที่พักสงฆ์วังทอง บ้านวังทอง ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยพระประหลัดบุญจันทร์ ฐานธรรมโม ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ ขอเจริญพรเชิญชวน พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมงานเข้าอยู่ปริวาสกรรม และบวชเนกขมมะปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกำหนดการ หนึ่ง เมษายน ลงทะเบียนและขอปริวาส สี่ เมษายน ขอมานัต สิบ เมษายน ออกอัพผ่าน การเดินทางสะดวก สถานที่ดี สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด พุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สาม สอง เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ หก สาม ชื่อบัญชีพระบุญจันทร์ชินวงศ์ร่วมสั่งสมบุญทานบารมีในงานปริวาสกรรมณที่พักสงฆ์วังทองในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่